ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในตัวเมือง ครูภพเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ที่นักเรียนหลายคนชื่นชอบเพราะสอนเข้าใจง่ายและใจดี ช่วงใกล้สอบกลางภาคนักเรียนหลายคนเริ่มเครียด โดยเฉพาะกลุ่มม.5 ห้อง 2 ที่คะแนนยังต่ำกว่าครึ่งห้องครูภพจึงเปิดสอนพิเศษนอกเวลาให้ฟรีหลังเลิกเรียน แต่แล้วมีข่าวลือแพร่สะพัดในกลุ่มนักเรียนว่าครูอีกคนในแผนกเดียวกันเปิดคอร์สติวแบบเสียเงิน และมีการบอกเป็นนัยว่า ใครลงเรียนจะมีแนวข้อสอบเฉพาะ และมีคะแนนพิเศษช่วยได้ นักเรียนบางคนลังเลและบางคนก็ลงเรียนด้วยความกลัวตกแต่แอน นักเรียนหญิงคนหนึ่งตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ครูภพฟัง ครูภพตอบเพียงสั้นๆ ว่า หน้าที่ของครูคือให้ความรู้ไม่ใช่ขายโอกาส วันรุ่งขึ้นครูภพเขียนคำประกาศติดหน้าห้องเรียนว่า ครูไม่สนับสนุนการใช้สถานภาพครูเพื่อหวังผลตอบแทนที่ไม่เหมาะสม ขอให้นักเรียนทุกคนมีสิทธิ์เรียนรู้อย่างเท่าเทียม เขายังนำเรื่องนี้รายงานผู้บริหารเพื่อสอบสวนอย่างเป็นธรรม และเสนอแนวทางให้โรงเรียนจัดคลาสติวฟรีในช่วงใกล้สอบสำหรับนักเรียนทุกระดับ จากเหตุการณ์นี้นักเรียนหลายคนยิ่งนับถือครูภพและรู้ว่า ครูที่ดีคือผู้ที่ไม่ขายความหวังของศิษย์